เฮ้ยผมได้500ได้ตัวอะไรฮะ คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด็กน้อยอายุไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำพี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไป สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็บแตก อยู่กับผมตบเว็บครับ วันนี้ก็หน้าเกมแปลกๆแล้วนะเพราะว่า อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเล่นสล็อตมาเยอะแล้วอยากลองเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้าง ก็ วันนี้มาเล่นเกมยิงปลาแล้วกันนะ เห็นเขาเล่นกันฮิตในช่วงนี้ก็เลยอยากลองเล่นบ้างว่าจะแตกไหมวันนี้ก็ทุนไม่เยอะครับมีมา 2,500 ก็ก่อนไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะ มาดูกันว่าผมจะได้ออกไปเท่าไหร่กับการยิงปลาครั้งนี้ ไม่ค่อยได้เล่นเลยเดี๋ยวมาดูกันปรับเบ็ดก่อน1เหรียญนะครับ1บาทนะงั้นก็5บาทไปเลยเม็ดหนึ่ง ไปลองยิงดูก่อนดิ มันแตกง่ายไหม เฮ้ยอะไรมีผู้นำด้วยเหรอ แล้วถ้ายิงอันนี้แตกอ่ะ อุ้ย ใครได้อ่ะ อันนี้คือตังของเราหรือว่าของใครอ่ะ เฮ้ยไม่ตังรถไม่บักเลยอ่ะ จะไป double นะแล้วกัน โอ้ย double ก็ที10 บาทเงี้ยเหรออุ้ย แพงอยู่นะ โอ้โหไม่ได้10 บาทเลยเหรอเอาเรื่องอยู่นะแพงอยู่นะเนี่ย มันเล่น อ๋อเหลือจะเชื่อ ยิงกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย นี่ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย แต่มันเพลินๆดีนะคุณผู้ชมครับผมว่าการยิงปลานี่แม่งโคตรเพลินเลย เพลินดีว่ะผมชอบว่ะ แต่ว่าตังก็ลดเพลินเหมือนกันนะตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยใจเย็น ดูดิ ผมเหลือ1,000แล้ววะ ผมจะหมดแล้ววะคุณผู้ชม ยิงมั่วไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยมันเพลินดีว่ะ คือบางทีไม่ต้องคิดอะไรก็ยิงเพลินๆไปอะไรเงี้ย เนี่ยในเรือแตกของผมปะของผมปะ แล้วแหละ เอ้ยดีว่ะโอ้เหลือ1,000แล้วจะได้คืนไหมเนี่ย อุ้ยมันมีมิสไซล์ด้วยอ่ะ อุ้ยเหลือ900แล้วครับ อย่างไว หมดอย่างไว ติงติงกระดิ่งติงเลย เฮ้ยผมได้500ได้ตัวอะไรฮะ ไม่ได้อะไรได้จากตัวอะไร500เมื่อกี้นะ อันนี้คือมันเสียตังค์เพิ่มปะหรือว่ามันก็แค่ไม่เสีย ยังไงวะเนี่ยงงไปหมดมอโต้ให้ตังค์ใครใครได้ กูได้ปะผมได้ปะ ผมคือล่างขวานะ งงกันไหม ทุกคนไม่งงแต่ผมงงผมบอกเลยตอนนี้ ปืนแม่งอลังการจังวะ ก็คือถ้า double เป็น10 บาทเงี้ยเหรอ10 บาทแล้วได้คุ้มไหม อุ้ย50อุ้ยอุ้ย25อุ้ยมาวะยิงเรือนี่ไหลวะไหลไม่หยุดวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มัวซวยหมดแล้วตอนนี้หน้าจอผมอะไรก็ไม่รู้เต็มหมด โอ้ double ไม่ work กว่าผมว่า มี auto ด้วยเหรอ ยิงนี่ไปแล้วกันไม่ต้อง auto หรอก ยิงเองนี่แหละกดจะหมดแล้วเหลือ700แล้ว เหลือเชื่อ มันเพลินจริงครับมันสนุกครับผมว่ามันสนุกดีอะผม สนุกจนผมพากไม่ถูกอะตอนนี้แต่ว่า มันบทโคตรไวเลยเกินอะผมกดเม็ดละ5 บาทเหรอวะนี่คนอื่นเขากดเม็ดละบาทเองอะแต่คนอื่นเขา คนอื่นเขาไม่กดเม็ดละบาทเองวะผมลืมดูวะ ผมโลภอะผมอยากได้เยอะ ผมก็เลยกดเม็ดละเท่านี้ไปเลย5 บาท จะหมดแล้วครับ จะหมดตูดแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีอะไรอะ ผมจะหมดตูดแล้วนะ ผมจะหมดตูดแล้วนะ อะไรฮะ นี่มันคืออะไรด่านพิเศษอะ อะไรวะเนี่ยยิงมั่วหมดแล้วตังค์ยังหมดแล้วด้วย ตังค์หมดแล้ว คุณผู้ชม คุณผู้ชมตังค์ผมจะหมดแล้ว หมดว่ะ เกลี้ยง เรียบร้อย ท่านผู้นำมาเลยครับตังค์หมดแล้วท่านผู้นำออกมาเลย ก็ตามนั้นครับมาเล่นแก้เครียดได้เล่นเพลินๆ แต่ว่าเงินหมดก็ไม่เพลินเหมือนกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับตบเว็บแตกแบบนี้ก็มาเล่นให้ดูเพลินๆแล้วกันถือว่าดูแก้เครียดนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เจอกันครับสวัสดีครับ